ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องอ u t o วิชั่น5วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถกระบะตัวจริงเสียงจริงอย่าง Mitsubishi L World orse, 2 0 0 w o r k h o r s ปี2026รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งทนทานและพร้อมลุยทุกเส้นทางโดยในรุ่นปี2026นี้ Mitsubishi ได้พัฒนาให้ดีขึ้นทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและการขับขี่ในชีวิตประจาวันได้อย่างลงตัว เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Mitsubishi L 2 0 0 Workhorse 2,026มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงและทรงพลังยิ่งกว่าเดิมด้านหน้าใช้กระจังแบบไดานามิกชิลขนาดใหญ่โคมไฟหน้าและทรงเฉียบให้ความรู้สึกดูดนันและทันสมัยเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูบึกบึนยิ่งขึ้นพร้อมช่วงล่างที่ยกสูงขึ้นเพื่อการลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางดินทางโคลนหรือทางครุขระรถคันนี้ก็พร้อมลุยแบบไม่เกรงใจใคร ตาฝากระบรง Mitsubishi L 200 Workhorse 2026ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ให้ทั้งพลังกำลังและความประหยัดน้ำมันได้ดีกว่าเดิมการตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้รวดเร็วและนุ่มนวลกว่าเดิมเหมาะสำหรับงานบรรทุกหรือลากจูงหนักหนักระบบเกียร์ได้รับการปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้แม่นยำและนุ่มนวลยิ่งขึ้นทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองรู้สึกมั่นใจและมีพลังอยู่ตลอดเวลา ในด้านช่วงล่างมิตซูบิชิได้พัฒนาช่วงล่างและโครงสร้างแชสซีใหม่ให้แข็งแรงและทนทานมากกว่าเดิมการทรงตัวดีขึ้นและลดแรงกระแทกจากพื้นถนนได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้การขับขี่ในทางครุขคระรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคงระบบขับเคลื่อน 4WD Super s e l e c t รรุ่นใหม่ให้ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ตามสภาพถนนได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นโหมดโคลนทรายหรือหินเพียงแค่หมุนปุ่มเลือกโหมดก็พร้อมลุยทุกเส้นทางทันทีถึงแม้จะชื่อว่า เวิร์กคอสแต่มันไม่ได้ละเลยความสบายภายในห้องโดยสารรุ่นปี2026มาพร้อมการปรับโฉมภายในใหม่ใช้วัสดุที่ทนทานและดูดีในเวลาเดียวกันเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสริระได้ดีเยี่ยมเหมาะทั้งสำหรับการทำงานและการเดินทางไกลระบบอินโฟเทนเมนตหน้าจอสัมผัสรุ่นใหม่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ครบครันใช้งานง่ายและตอบโจทย์ทุกความต้องการ ด้านความปลอดภัย Mitsubishi L 200 w o r k r s 2026จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยขับขี่มากมายเช่นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด Hill Descent Control ระบบควบคุมการทรงตัวขณะลากพ่วง Trailer Stability Assist รวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้าและระบบเตือนจุดอับสายตาในรุ่นท็อปเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับ แ200เวอร์คอส2,026คันนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อคนที่ต้องการรถกระบะที่ไว้ใจได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานฟาร์มขนส่งหรือลุยทริปพผจนภัยในวันหยุดรถคันนี้พร้อมตอบโจทย์ทุกอย่างมันไม่ใช่รถหรูแต่คือรถที่ทำงานหนักได้อย่างไม่บน สรุปแล้ว Mitsubishi L200 Workhorse ปี2026คือรถกระบะท,ที่รวมความแกร่งความมั่นใจและเทคโนโลยีไว้ในคันเดียวขับดีขึ้นแข็งแรงขึ้นและดูดุดันกว่าเดิมเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่พร้อมทำงานทุกเวลาและไม่เคยยอมแพ้ขอบคุณที่รับชม Auto Vision 5ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนามาฝากกันอีกเร็ว